มีความลับอะไรซ่อนอยู่ในหนังสือ The Secret อี พี นี้นะคะจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ อี พี ที่ สิบสาม ค่ะ แล้วก็จะไม่ได้มีในส่วนของเนื้อหานะคะสำหรับ อี พี นี้ แต่ว่าจะเป็นประวัติของวิทยากรนะคะ หรือว่าบุคคลสำคัญที่เรากล่าวถึงในหนังสือเล่มนี้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้จักท่านนะคะ แต่ว่าจะจะเชื่อว่าการที่เราได้รู้จักว่าแต่ละท่านนะคะ ที่เขาได้พูดถึงกฎแห่งการดึงดูดในหนังสือเล่มนี้นะคะ พูดถึงความลับ พูดถึง The Secret นะคะ เขามีความเป็นมายังไง มีประวัติยังไง มันก็จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจนะคะ ในสิ่งที่เราได้ฟังมาแล้วนะคะ ทั้ง สิบสอง อี พี มากยิ่งขึ้นค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ท่านแรกก็คือ จอห์น ฮัสลาฟ นะคะ จากอดีตเด็กข้างถนน ปัจจุบัน จอห์น ฮัสลาฟ เป็นนักเขียนขายดีระดับนานาชาติ วิทยากร และที่ปรึกษาทางธุรกิจ จอห์นมุ่งมั่นที่จะช่วยให้ผู้ประกอบธุรกิจสามารถสร้างฐานะมั่นคงขึ้นในขณะที่ใช้ชีวิตแบบพิเศษ เขาอุทิศเวลา ยี่สิบห้า ปีผ่านมาให้กับการวิจัยเรื่องสมองมนุษย์ ฟิสิกส์ควอนตัม และกลยุทธ์ธุรกิจ เนื่องจากศาสตร์ทั้งสามสาขาล้วนเกี่ยวข้องกับความสำเร็จในชีวิตและธุรกิจ เขาได้อาศัยความรู้นี้สร้างบริษัทที่มีเงินทุนหมุนเวียนหลายล้านดอลลาร์ถึง สี่ บริษัท โดยเริ่มต้นจากศูนย์ และขณะนี้เขาได้แบ่งปันความคิดที่ไม่เหมือนใครในการสร้างธุรกิจและทำเงินให้กับนักลงทุนและเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กทั่วโลก ผู้สนใจสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วันโค้ช ดอท คอม ท่านต่อมานะคะ ไมเคิล เบอร์นาร์ด เบกวิท ในปีคศหนึ่งเก้าหกแปด ดอกเตอร์เบกวิท นักคิดหัวก้าวหน้า ผู้ไม่ฝักใฝ่หรือสังกัดศาสนาใด ได้ก่อตั้งศูนย์จิตวิญญาณนานาชาติ อากาเป ซึ่งมีสมาชิกในสหรัฐ หนึ่งหมื่น ราย และเครือข่ายมิตรสหายทั่วโลกอีกหลายแสนคน เขาเป็นสมาชิกในคณะกรรมการนานาชาติชุดต่างๆ ร่วมกับผู้นำทางจิตวิญญาณคนสำคัญ เช่น ดาไลลามะ ดอกเตอร์เอที อริยรัตน์ ผู้ก่อตั้งสำนักสาโวทยา และอรุณคานธี หลานชายของโมฮันดัส เค คานธี เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมเพื่อความคิดใหม่แห่งโลก ซึ่งจัดการประชุมประจำปี โดยมีนักวิทยาศาสตร์ นักเศรษฐศาสตร์ศิลปิน และผู้นำทางจิตวิญญาณ มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อหาแนวทางนำมนุษยชาติไปสู่การใช้ศักยภาพในระดับสูงสุด ดอกเตอร์เบควิดสอนการนั่งสมาธิและสวดภาวนาด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เป็นผู้นำการฝึกปฏิบัติจิต และบรรยายในการประชุมและสัมมนาต่างๆ เขาเป็นผู้ริเริ่มกระบวนการวิสัยทัศน์ชีวิต และเป็นผู้เขียนหนังสือ Inspirations of the Heart forty Day Mind Fast Soul Feast และ A Manifesto of Peace ท่านต่อไปนะคะ Genevieve B. Rain ประมาณคศหนึ่งแปดแปดหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าหกศูนย์ Genevieve B. Rain ศึกษากับผู้พิพากษาโทมัส โทรเวิร์ธ หนึ่งในผู้เผยแพร่อภิปรัชญาด้านจิตวิญญาณคนแรกๆ และผู้เขียนหนังสือศาสตร์แห่งจิต โทมัส โทรเวิร์ธ เลือกบีเรนเป็นศิษย์เพียงคนเดียวของเขา ต่อมาเธอได้สอนบรรยายและฝึกปฏิบัติจิตศาสตร์ ในทวีปอเมริกาเหนือเป็นเวลา สามสิบห้า ปี รวมทั้งเขียนหนังสือของเธอเอง ซึ่งได้รับความนิยมในหลายๆเล่มนะคะ ท่านต่อมา ลี บราวเวอร์ ลี บราวเวอร์ เป็นผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Empower Wealth บริษัทที่ปรึกษาระหว่างประเทศ ที่ช่วยจัดระบบและแก้ปัญหาต่างๆ ให้กิจการธุรกิจ มูลนิธิ ครอบครัว และบุคคล ในการสร้างพลังให้แก่ตัวตน ประสบการณ์การช่วยเหลือสังคม Contribution และการบริหารทรัพย์สิน เขายังเป็นผู้ก่อตั้ง The Quadrant Living Experience บริษัทบูติกที่ฝึกอบรมและออกใบอนุญาตแก่ที่ปรึกษา Quadrant Living ในเครือข่ายนานาชาติ ลีเป็นผู้ร่วมเขียนหนังสือ Wealth Enchantment and Preservation และเป็นผู้เขียน The Power Quadrant ท่านต่อไปนะคะ แจ็ค แคนฟิลด์ แจ็ค แคนฟิลด์ ผู้เขียนหนังสือ The Success Principle เป็นหนึ่งในผู้ร่วมสร้างสรรค์หนังสือชุดพลังชีวิต หนังสือขายดีอันดับหนึ่งชนิดถล่มทลาย ที่จัดอันดับโดยหนังสือพิมพ์ New York Times และมียอดพิมพ์ในขณะที่หนังสือเล่มนี้นะคะ ได้เขียนออกมาเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยคือ หนึ่งร้อย ล้านเล่มแล้วนะคะ แจ็คเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าของสหรัฐอเมริกา ในด้านการชี้ช่องฝ่าด่านอุปสรรคสู่ความสำเร็จ แก่นักธุรกิจรายย่อย ผู้บริหารกิจการ ผู้จัดการ นักขายมืออาชีพ ลูกจ้าง พนักงาน และนักการศึกษา เขาได้ช่วยให้ผู้คนจำนวนนับแสนๆ สร้างฝันให้เป็นจริง พบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแจ็คแคนฟิลด์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แจ็คแคนฟิลด์ ดอท คอม ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ โรเบิร์ต คลอเรีย ประมาณคศหนึ่งแปดแปดห้าถึงหนึ่งเก้าห้าศูนย์ โรเบิร์ต คอเรียเนี่ยเป็นนักเขียนชาวอเมริกันผู้เปี่ยมพลังสร้างสรรค์และประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด ผลงานทุกเล่มของเขาซึ่งรวมทั้ง The Secret of the Age และ Rich Within Your Reach ล้วนเขียนขึ้นจากการค้นคว้าวิจัยอภิปรัชญาอย่างกว้างขวางลึกซึ้งของคอเรียเอง และจากความเชื่อส่วนตัวของเขาที่ว่าคนเราทุกคนสามารถบรรลุความสำเร็จ ความสุขและความมั่งมีได้อย่างง่ายดายและชอบธรรม ข้อความส่วนที่อ้างในหนังสือเล่มนี้มาจากหนังสือชุด เจ็ด เล่ม The Secret of the Ages โดยได้รับความกรุณาอนุญาตจากสำนักพิมพ์โรเบิร์ต คอเรีย ท่านต่อมานะคะ ดรจอห์น เอฟ ดิมาตินี จากเด็กที่ได้รับการวินิจฉัยว่ามีความบกพร่องด้านการเรียนรู้ ขณะนี้ จอห์น ดิมาตินี เป็นแพทย์ นักปรัชญา นักเขียน และวิทยากรระดับนานาชาติ เขาเคยเปิดคลินิกรักษาโรคปวดหลังที่ประสบความสำเร็จอยู่หลายปี และเคยได้รับตำแหน่งยอดนักบำบัดโรคปวดหลังแห่งปี ปัจจุบัน ดรดิมาตินี เป็นที่ปรึกษาแก่ผู้มีอาชีพด้านสุขภาพ บรรยายและเขียนหนังสือเกี่ยวกับการบำบัดและปรัชญา หลักวิธีปรับเปลี่ยนตนเองของเขาได้ช่วยให้คนนับพันๆพบระเบียบและมีความสุขในชีวิตมากขึ้น เว็บไซต์ของ ดรดิมาตินี คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดรดิมาตินี ดอทคอม ท่านต่อมาค่ะ มารีไดมอนด์ มารีเป็นปรมาจารย์ด้านฮวงจุ้ย ซึ่งเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ เธอทำงานด้านนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว โดยได้วิเคราะห์ขัดเกลาองค์ความรู้ที่ได้รับการอบรมบ่มสอนมาตั้งแต่วัยเยาว์ มารีเป็นที่ปรึกษาฮวงจุ้ยของคนดังในฮอลลีวูดมากหน้าหลายตา ผู้กำกับและผู้สร้างภาพยนตร์คนสำคัญ ยักษ์ใหญ่ในวงการดนตรี และนักเขียนผู้โด่งดัง เธอได้ช่วยให้คนดังในอีกหลายวงการประสบความสำเร็จก้าวหน้ายิ่งขึ้นในทุกด้านของชีวิต มารีได้สร้าง Diamond Feng Shui Diamond Dowsing และ Inner Diamond Feng Shui ขึ้นเพื่อเชื่อมโยงกฎแห่งการดึงดูดในสภาพแวดล้อมของแต่ละบุคคล ท่านต่อไปนะคะ ไมค์ ดูลี่ ไมค์ไม่ใช่ครูหรือวิทยากรมืออาชีพ เขาเป็นนักผจญภัยชีวิต ผู้ประสบความสำเร็จในการชี้ช่องนำทางแก่กิจการต่างๆ ทั้งรายใหญ่และรายย่อย หลังจากที่ได้ใช้ชีวิตในดินแดนต่างๆทั่วโลกเพื่อทำงานให้บริษัท Price Waterhouse เขาได้ร่วมก่อตั้ง Totally Unique Thoughts ขึ้นในปีคศ หนึ่งเก้าแปดเก้า เพื่อจำหน่ายของขวัญที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจของทางบริษัทเองทั้งปลีกและส่ง จากจุดเริ่มต้นที่ไม่มีอะไรเลย ที ยู ที ค่อยๆเติบโตสู่การเป็นร้านค้าที่มีสาขาทั่วภูมิภาค มีผลิตภัณฑ์วางจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทุกแห่งในสหรัฐ และเข้าถึงกลุ่มลูกค้าทั่วโลก โดยผ่านทางศูนย์จัดจำหน่ายในญี่ปุ่น ซาอุดิอาระเบีย และสวิตเซอร์แลนด์ จนยอดขายเสื้อยืด Totally Unique T-shirts พุ่งสูงเกิน หนึ่ง ล้านตัวในปีคศสองพัน ไมค์ตัดสินใจปรับเปลี่ยนกิจการ ที ยู ที มาเป็นชมรมนักผจญภัยด้านแรงบันดาลใจ และปรัชญาทางเว็บไซต์ ซึ่งในขณะนั้นมีสมาชิกราว หกหมื่น รายใน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ประเทศแล้ว และเขายังมีผลงานเขียนหนังสือจำนวนหนึ่ง รวมทั้งหนังสือชุด สาม เล่ม Notes from the Universe กับสื่อบันทึกเสียงชุด Infinite Possibilities The Art of Living Your Dreams ซึ่งมีชื่อเสียงในหลายประเทศ ผู้สนใจสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับไมค์และ ที ยู ที ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ยู ที ดอท คอม ท่านต่อไปนะคะ บ๊อบ ดอย บ๊อบ ดอย เป็นผู้สร้างสรรค์และสนับสนุนโครงการ Wealth Beyond Reason ซึ่งเป็นหลักสูตรอบรมผ่านสื่อผสมอันทรงพลัง เกี่ยวกับกฎแห่งการดึงดูดและการประยุกต์ใช้กฎนี้ในภาคปฏิบัติ บ๊อบเน้นความสำคัญของศาสตร์ของกฎแห่งการดึงดูด เพื่อช่วยให้เราสามารถนำกฎข้อนี้มาปรับใช้กับชีวิตตนเองได้อย่างมีจุดมุ่งหมายมากขึ้น และเพื่อดึงดูดความร่ำรวย ความสำเร็จ ความสัมพันธ์อันแสนหวาน หรืออะไรก็ตามที่เราต้องการ ท่านต่อมานะคะ เฮล ดอสกิน ผู้เขียน The Sedona Method หนังสือขายดีติดอันดับของ New York Times เฮล ดอสกิน อุทิศตนให้กับการช่วยปลดปล่อยเพื่อนมนุษย์จากความเชื่อที่ตีกรอบ เพื่อให้ทุกคนบรรลุสิ่งใดก็ตามที่หัวใจปรารถนา มรรควิธีเซโดนานั้นเป็นเทคนิคที่ไม่เหมือนใคร และมีประสิทธิภาพอย่างยิ่งในการแสดงให้คุณมองเห็นหนทางที่จะหลุดพ้นจากความรู้สึก ความเชื่อและทัศนคติต่างๆ อันเจ็บปวด และจำกัดตีกรอบ ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา เฮลได้สอนหลักการนี้แก่บริษัทและบุคคลมาแล้วทั่วโลก ท่านต่อไปนะคะ มอริส กูดแมน มอริส กูดแมน ได้รับสมญาว่ามนุษย์ปาฏิหาริย์ ผู้ตกเป็นข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์ในปีคศ หนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง หลังหายจากอาการบาดเจ็บสาหัสอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุเครื่องบินตก ซึ่งใครๆก็ลงความเห็นว่าเขาไม่มีทางลุกขึ้นมาเดินเหิน พูดจาหรือปฏิบัติกิจวัตรประจำวันตามปกติได้อีก แต่ทุกวันนี้มอริสเดินทางตระเวนไปทั่วโลก เพื่อปลุกเร้าให้กำลังใจผู้คนมากมายหลายพัน ด้วยเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ใจของเขา เคที่ กูดแมน ภรรยาของมอริส ก็มีบทบาทในหนังสือเล่มนี้ด้วย เธอได้ถ่ายทอดเรื่องราวการเยียวยารักษาตนเอง ที่ก่อให้เกิดเป็นแรงบันดาลใจ ท่านต่อไป ดอกเตอร์จอห์น เกรย์ จอห์น เกรย์เป็นผู้เขียนหนังสือ Men are from Mars Women are from Venus ผู้ชายมาจากดาวอังคาร ผู้หญิงมาจากดาวศุกร์ หนังสือว่าด้วยความสัมพันธ์ที่ขายดีอันดับหนึ่งในทศวรรษที่ผ่านมา ด้วยยอดจำหน่ายกว่า สามสิบ ล้านเล่ม นอกจากนี้เขายังมีผลงานเป็นหนังสือขายดีติดอันดับอีก สิบสี่ เล่ม และได้จัดการประชุมสัมมนาที่มีผู้สนใจเข้าร่วมหลายพันคน จุดมุ่งหมายของเขาคือการช่วยให้ผู้ชายกับผู้หญิงมีความเข้าใจกัน ยอมรับนับถือและเปิดใจรับความแตกต่าง ทั้งในความสัมพันธ์ส่วนตัวและในวงการอาชีพ ผลงานเล่มล่าสุดของเขาคือ The Mars and Venus Diet and Exercise Solution ท่านต่อมานะคะ ชาล ฮาเนล คศหนึ่งแปดหกหก ถึง หนึ่งเก้าสี่เก้า ชาลส์ ฮาเนล เป็นนักธุรกิจชาวอเมริกันผู้ประสบความสำเร็จ และมีผลงานเขียนหนังสือหลายเล่ม ทุกเล่มล้วนบอกเล่าความคิดและกลยุทธ์ที่เขาได้ใช้เพื่อบรรลุความยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาเอง เล่มที่โด่งดังที่สุดคือ The Master Key System ซึ่งประกอบด้วยบทเรียนประจำสัปดาห์ ยี่สิบสี่ บทเพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศ หนังสือเล่มนี้ยังคงได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เหมือนเมื่อพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ท่านต่อไป ดอกเตอร์จอห์น เฮเกรน ดอกเตอร์จอห์น เฮเกรน เป็นนักฟิสิกส์ควอนตัม นักการศึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายรัฐที่มีชื่อเสียงระดับโลก หนังสือเรื่อง Manual of a Perfect Government ของเขาได้เสนอวิธีการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม และสร้างสรรค์สันติภาพโลกโดยอาศัยแนวนโยบายที่สอดคล้องกับกฎธรรมชาติ จอห์น เฮเกรนได้รับรางวัลคิวบี้อันทรงเกียรติ ซึ่งมอบให้นักวิทยาศาสตร์ผู้มีผลงานช่วยเหลือสังคมอย่างสำคัญ และยังเป็นหนึ่งในผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรค Natural Law Party เมื่อปีคศสองพัน เขาได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในยอดนักวิทยาศาสตร์แห่งยุคที่ยังมีชีวิตอยู่ ท่านต่อไปนะคะ บิล แฮร์ริส บิล แฮร์ริส เป็นนักพูดอาชีพ ครู และเจ้าของกิจการ หลังจากศึกษางานวิจัยทั้งเก่าใหม่เกี่ยวกับธรรมชาติของจิตใจ และเทคนิควิธีการปรับเปลี่ยนตนเอง บิลได้สร้างสรรค์ โฮโลซิงค์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีด้านสื่อเสียงที่ส่งผลดีต่อการฝึกสมาธิขั้นสูง บริษัท Center Point Research Institute ของเขาได้ช่วยให้ผู้คนนับพันๆคนทั่วโลก สามารถมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นและปลอดความเครียด ท่านต่อไป นายแพทย์เบน จอห์นสัน เดิมนายแพทย์จอห์นสันได้รับการศึกษาทางด้านแพทย์แผนตะวันตก แล้วจึงหันไปสนใจการบำบัดรักษาด้วยพลังงานหลังจากเอาชนะโรคร้ายที่คุกคามชีวิต โดยใช้วิธีการใหม่ๆ เขาสนใจเรื่อง Healing Coach เป็นหลัก ซึ่งเป็นวิธีการรักษาที่นายแพทย์อเล็กซ์ลอยเป็นผู้ค้นพบ ปัจจุบันนายแพทย์ทั้งสองได้ร่วมกันเปิดกิจการ The Healing Coach Company เพื่อเผยแพร่ความรู้นี้ต่อไป ท่านต่อไปนะคะ Loral Langemeier Laurel Langmeyer เป็นผู้ก่อตั้ง Live Out Loud ซึ่งเป็นองค์กรที่ให้การศึกษาด้านการเงิน และสนับสนุนการช่วยให้ผู้คนบรรลุเป้าหมายทางการเงิน Laurel เชื่อมั่นว่าพลังจิตคือกุญแจไขประตูสู่ความมั่งคั่ง และได้ช่วยให้ผู้คนมากมายกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน Laurel ให้คำแนะนำแก่คนทั่วไป และบริษัทต่างๆ โดยส่งผ่านความรู้ความชำนาญของเธอ เว็บไซต์ของเธอคือ live out loud dot com ท่านต่อไป Prentice Mulford คศหนึ่งแปดสามสี่ ถึง หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง Prentice Mulford เป็นหนึ่งในบรรดานักเขียนและผู้ก่อตั้งขบวนการ New Thought คนแรกๆ Prentice ใช้ชีวิตส่วนใหญ่เก็บตัวสันโดษ แต่มีอิทธิพลต่อนักเขียนและครูบาอาจารย์ ผ่านทางงานเขียนของเขาที่ว่าด้วยกฎเกณฑ์ทางจิตวิญญาณ รวมทั้งเรื่อง Thoughts Are Things และรวมบทความชุด The White Horse Library ท่านต่อไป ลิซ่า นิโคล ลิซ่า นิโคล เป็นผู้ต่อสู้สนับสนุนการสร้างอำนาจส่วนตัวอย่างแข็งขันเปี่ยมพลัง เธอเป็นผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Motivating and Message and Motivating the Teen Spirit ซึ่งเป็นโครงการฝึกทักษะอย่างครอบคลุมที่นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งในชีวิตของวัยรุ่น สตรีและผู้ประกอบการธุรกิจ พร้อมทั้งให้บริการแก่ระบบการศึกษา ลูกค้าที่เป็นบริษัท องค์กรสร้างศักยภาพมนุษย์ Empowerment และโครงการอื่นๆที่อยู่บนพื้นฐานของศรัทธา ความเชื่อมั่น ลิซ่าเป็นหนึ่งในผู้เขียนพลังแห่งชีวิตฉบับชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกา ซึ่งอยู่ในชุดหนังสือขายดีทั่วโลก ท่านต่อมานะคะ น่าจะรู้จักกันดี บ๊อบ พอกเตอร์ ภูมิปัญญาของบ๊อบ พอกเตอร์ มาจากความรู้ของปรมาจารย์ที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น ตั้งแต่แอนดรูว์ คาร์เนกีที่ส่งต่อให้นโปเลียนฮิล และจากนั้นฮิลก็ส่งต่อให้เอิร์ลไนติงเกล แล้วเอิร์ลไนติงเกลก็ส่งคบเพลิงแห่งปัญญาต่อให้บ๊อบ พอกเตอร์ บ๊อบทำงานในด้านศักยภาพของพลังจิตมากกว่า สี่สิบ ปี เขาเดินทางทั่วโลกเพื่อเผยแพร่ความลับ ช่วยให้บริษัทต่างๆ และคนทั่วไปสร้างชีวิตแห่งความเจริญก้าวหน้า และความมั่งคั่งสมบูรณ์โดยอาศัยกฎแห่งการดึงดูด เขาเป็นผู้เขียนหนังสือขายดีระดับนานาประเทศ เรื่อง You Were Born Rich แต่ตอนนี้ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ และท่านต่อมา เจมส์ อาร์เธอร์ เรย์ เจมส์ศึกษาหลักการเรื่องแห่งความมั่งมีสีสุข และความเจริญก้าวหน้าที่แท้จริงมาตลอดชีวิต และได้พัฒนาศาสตร์ชื่อว่า The Science of Success and Harmonic Wealth ศาสตร์สู่ความสำเร็จและความมั่งคั่งที่สอดคล้องกัน ซึ่งสอนเคล็ดลับสู่การบรรลุผลอย่างไร้ขีดจำกัดในทุกด้าน ทั้งด้านการเงิน ความสัมพันธ์ สติปัญญา สุขภาพร่างกาย และจิตวิญญาณ ระบบการสร้างผลงาน แผนการฝึกอบรมในบริษัท และความช่วยเหลือในการฝึกอบรมของเขา ถูกนำไปใช้กว้างขวางทั่วโลก เขาบรรยายเรื่องความมั่งคั่ง ความสำเร็จ และศักยภาพของมนุษย์อยู่เป็นประจำ เจมส์ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประเพณีพื้นเมืองลึกลับของโลกตะวันออกอีกด้วย ท่านต่อมานะคะ เดวิด เชรเมอร์ เดวิด เชรเมอร์ เป็นนักค้าหุ้น นักลงทุน และผู้อบรมการลงทุนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง เขาจัดหลักสูตรการสัมมนาและสัมมนาเชิงปฏิบัติการ บริษัท Trading Age ของเขาสอนวิธีการสร้างรายได้อย่างไร้ขีดจำกัด ด้วยการพัฒนาทัศนคติที่เปิดรับความมั่งคั่ง บทวิเคราะห์ตลาดหุ้นและโภคภัณฑ์ในออสเตรเลียและประเทศอื่นๆของเขาได้รับการยกย่องว่าถูกต้องแม่นยำเสมอ ท่านต่อมา มาซีชิมอฟ มาซีชิมอฟ เป็นหนึ่งในผู้เขียนหนังสือพลังแห่งชีวิตฉบับสตรี และพลังแห่งชีวิตฉบับแม่ที่ได้รับความสำเร็จอย่างมหาศาล เธอเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณ ที่พูดถึงการพัฒนาตนเองและความสุขได้อย่างลึกซึ้งตรึงใจ งานของเธอมีจุดมุ่งหมายสู่การยกระดับชีวิตสตรีเป็นพิเศษ เธอยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและประธานบริษัท Extreme Group ซึ่งเสนอแผนการสร้างแรงบันดาลใจและการเคารพตนเองแก่สตรี ท่านต่อมานะคะ ดอกเตอร์โจ วิเทล โจวิเทลซึ่งเป็นคนจรจัดไร้บ้านเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ปัจจุบันได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญการตลาดชั้นนำของโลก เขาเขียนหนังสือว่าด้วยหลักการแห่งความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์หลายเล่ม รวมทั้ง Life's Missing Instruction Manual Hypnotic Writing and the Attractor Factor ซึ่งล้วนเป็นหนังสือขายดีอันดับหนึ่งมาแล้ว โจได้รับปริญญาเอกสาขาอภิปรัชญา และเป็นนักสะกดจิตเพื่อการบำบัด ผู้ชำนาญการปฏิบัติอภิปรัชญา และนักบำบัดด้วยพลังชี่กง ท่านต่อมานะคะ ดรเดนิส เวลลี่ ดรเวลลี่เป็นนักเขียน อาจารย์ และที่ปรึกษาด้านการบรรลุผลสำเร็จขั้นสูงของมนุษย์ ที่ได้รับความเคารพนับถือที่สุดคนหนึ่งของอเมริกา เขาเคยเป็นครูฝึกนักบินอวกาศขององค์การนาซา และต่อมาได้นำหลักสูตรเดียวกันนั้นมาประยุกต์ใช้กับนักกีฬาโอลิมปิก สื่อบันทึกเสียงชุด The Physiology of Winning ของเขา ซึ่งนำเสนอวิธีการฝึกเป็นนายตัวเอง ติดอันดับขายดีตลอดกาล และเขายังเป็นผู้เขียนหนังสือแนววิชาการ สิบห้า เล่ม หลายเล่มติดอันดับขายดีนานาชาติ ท่านต่อมานะคะ นีล โดนัลด์ วอลช์ นีล โดนัลด์ วอลช์ เป็นผู้นำสารแห่งจิตวิญญาณในยุคสมัยใหม่ และเจ้าของผลงานนวัตกรรมสูง ซึ่งมียอดจำหน่ายทำลายสถิติที่ผ่านมาทั้งหมดในการจัดอันดับของ New York Times นั่นคือหนังสือชุด สาม เล่ม Conversations with God นีลมีผลงานหนังสือ ยี่สิบสอง เล่ม ตลอดจนแผนการต่างๆในรูปสื่อบันทึกเสียงและวิดีทัศน์ และเดินสายบรรยายทั่วโลกในฐานะผู้นำสารแห่งจิตวิญญาณใหม่ ท่านต่อไปนะคะ วอลเลซ วัตเทิล คศ หนึ่งแปดหกศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง วอลเลซ วัตเทิล เกิดในสหรัฐอเมริกา เขาใช้เวลาหลายปีศึกษาปรัชญาและศาสนาสารพันบรรดามี ก่อนที่จะเริ่มเขียนหนังสือเกี่ยวกับการปฏิบัติตามหลักการความคิดใหม่ ผลงานหลายเล่มของเขามีอิทธิพลมากต่อบรรดาครูอาจารย์ด้านความสำเร็จและมั่งคั่งในยุคปัจจุบัน ผลงานเล่มที่โด่งดังที่สุดของเขาคือ The Science of Getting Rich ซึ่งได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปีคศ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ที่ได้รับการยกย่องเป็นหนังสือคลาสสิกของวงการ และท่านสุดท้ายนะคะที่หนังสือเล่มนี้กล่าวถึงก็คือ ดอกเตอร์เฟรด อลัน วูฟ เฟรด อลัน วูฟ เป็นนักฟิสิกส์ นักเขียน และอาจารย์ เขาสำเร็จการศึกษาชั้นปริญญาเอกในสาขาฟิสิกส์ทฤษฎี ดอกเตอร์วูฟสอนหนังสือในมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วโลก ผลงานด้านฟิสิกส์ควอนตัมและจิตสำนึกของเขาเป็นที่รู้จักดีผ่านทางงานเขียน เขาเขียนหนังสือ สิบสอง เล่ม รวมทั้งเรื่อง Taking the Quantum Leap ซึ่งได้รับรางวัล National Book Award ปัจจุบัน ดอกเตอร์วูฟยังคงทำงานเขียนและเดินสายบรรยายทั่วโลก และทำการวิจัยอันน่าทึ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างฟิสิกส์ควอนตัมกับจิตสำนึก ขอให้ความลับนี้ช่วยนำพาความรัก และความรื่นรมย์มาสู่การดำรงอยู่ทั้งหมดของคุณ นี่คือความปรารถนาดีที่ฉันมีต่อคุณและโลกใบนี้ ก็จบแล้วนะคะสำหรับหนังสือ The Secret อ้อเกือบลืมนะคะ คนสุดท้ายนะคะที่ไม่อ่านไม่ได้เลยอยู่ตรงหน้าปกนั่นก็คือผู้เขียนนะคะ รอนดาเบิร์นนั่นเอง รอนดาเบิร์นเนี่ยเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ ก็เหมือนกับเราทุกคน คือต้องผ่านการเดินทาง แสวงหาเพื่อที่จะค้นพบ ระหว่างทางเธอได้รวบรวมทีมทำงานที่ดีเยี่ยม ซึ่งประกอบด้วยนักเขียน นักเทศน์ ครู ผู้สร้างภาพยนตร์ นักออกแบบ และผู้จัดพิมพ์หนังสือ เพื่อนำ The Secret ออกมาปรากฏต่อชาวโลก และวิสัยทัศน์ของเธอ ก็ได้นำความสุขสมหวังมาสู่ผู้คนนับล้านล้าน ในบทนี้นะคะ ใน อี พี นี้จบแล้วจริงๆนะ หมดแล้ว <laughs> ก็อย่างหนึ่งที่อยากจะขออภัยไว้ก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ ที่อาจจะไม่ได้ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ อ่านผิดบ้างถูกบ้างนะคะ ให้อภัยด้วยได้ไหม <laughs> นะคะ ก็อย่าซีเรียสนะคะ ก็ถ้าอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแต่ละท่านนะคะ เราสามารถกดหาได้ง่ายๆเลยนะคะ ผ่าน Google เลยนะคะ และอีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือว่า เอ่อ เรื่องของเวลาต่างๆนะคะ ซึ่งอย่างที่จอยบอกไว้ตั้งแต่ อี พี แรก แรกๆเลยนะคะ ว่าหนังสือเล่มนี้ที่จอยอ่านอยู่เนาะ เป็นหนังสือเก่านะคะ ซึ่งตีพิมพ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นจอยอ่านตามตัวหนังสือเนี่ย บางครั้งเขาบอกว่าปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย คือปัจจุบันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ก็เรื่องของระยะเวลาอีกเรื่องนึงนะคะ ที่อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆกับปัจจุบันวันนี้นะอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่ชอบไปจอยอ่านหนังสือให้ฟังแบบนี้นะคะ ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ กับหนังสือเล่มต่อไปค่ะ ครูจอย Business Expert สวัสดีค่ะ